คิงคุยข่าวครบจบรู้เรื่องครับ 30 พฤษภาคม 65 วันนี้ลุ้นกันมาทั้งวันนะครับ สุดท้ายแล้วกกต.ยังไม่มีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับ บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการหารือในที่ประชุมกันอีกครั้ง พรุ่งนี้กกต.จะจัดประชุมครับช่วงบ่ายโมงครึ่ง เรื่องว่าจะรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทมหลังจากที่จัดการเลือกตั้งเสร็จสิ้นไปเมื่อ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา และคนที่ได้คะแนนมากที่สุดก็คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เบอร์ 8 1,380,000 กว่าคะแนนเป็นคะแนนที่มากที่สุดในประวัติการตั้งแต่จัดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมในประเทศไทยนะฮะ หลักๆแล้วกกต.บอกว่าเดี๋ยวคงต้องรอพิจารณาเพิ่มเติมครับว่าผลคะแนนและการเลือกตั้งนั้นดำเนินการโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมและสุจริตหรือไม่อย่างไร หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีคนมาร้องเรียนก็คือคุณศรีสุวรรณจรรยาครับเคยร้องเรียนเอาไว้2เรื่องก่อนหน้าก็คือ 1 การทำป้ายไวนิลเนี่ยนะฮะมันจะเข้าข่ายให้อามิสสินจ้างหรือไม่เพราะว่าป้ายไวนิลนั้นสามารถเอาไปทำเป็นกระเป๋าได้เอาไปทำเป็นผ้ากันเปื้อนได้จะตีความเข้ากฎหมายเรื่องเกี่ยวกับการให้สิ่งตอบแทนเพื่อแลกกับคะแนนให้คนมาเลือกตั้งตัวเองหรือไม่อันนี้ก็ต้องรอติดตามรวมไปถึงร้องเรียนว่าคุณชัชชาติพูดจาคล้ายกับดูถูกดูแคลนระบบราชการ และล่าสุดวันนี้ก็ไปร้องเรียนเพิ่มเติมครับเรื่องเกี่ยวกับไม่จัดเก็บป้ายหาเสียงเลือกตั้งหลังการเลือกตั้งเสร็จสิ้นเพราะเขากำหนดว่าภายใน3วันต้องจัดการให้เรียบร้อยนะฮะอันนั้นก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นผลพรุ่งนี้บ่ายๆคงจะมีความชัดเจน ในขณะที่สก.ครับวันนี้กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสก.คือสมาชิกสภากทมเนี่ย40ท่านก็คือ40เขตยังเหลืออีก10เขตต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปครับ